สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวปั๊มฉีดยา3สูบนะครับ มาพร้อมกับรถเข็นอย่างดีนะครับ นี่นะครับรถเข็นนี่ก็คันหนึ่งเกือบ 2,000 นะครับ ซื้อได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ บ้านเรา นี่ครับสีสันยังครบนะครับ แต่เครื่องก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ ถังน้ำมันพลาสติกนะครับใหม่นะครับ เป็นเครื่องมิซู GM 182 นะครับ6แรงนะครับ ปั๊มก็จะเป็นของ อาริมิสึนะครับ รุ่น SR 305นะครับ สีก็มีซีดๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเพจญี่ปุ่นนะครับ เพจไม่เคยโกหกนะครับ เห็นไหมครับ ความแรงก็ตามที่เขาบอกเลยครับ ที่800รอบต่อนาที จะได้น้ำจะใช้น้ำ20 ลิตร ต่อนาที ที่ 4.9 บาร์นะครับ แต่ถ้าพันรอบ น้ำ25 ลิตรต่อนาที 4.9 บาร์นะครับ แต่ถ้า 1,200 รอบจะอยู่ที่ 30 ลิตร ต่อนาที แต่ pressure จะอยู่ที่ 1.5 นะครับ หรือเปล่านะครับ แต่เพจไม่เคยโกหกนะครับ นี่นะครับ อาริมิสึนะครับ ตัวนี้เห็นไหม900 รอบต่อนาที 22 ลิตร ต่อนาที 50 บาร์นะครับ นี่นะครับเราจะมาทดสอบ กับสาย100 เมตรนะครับ นี่นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ โชว์
ครับได้ครับนี่เริ่มจะ ปรับโหลดนะครับ ถ้าเราปรับเรื่อยๆเครื่องมันก็จะโหลดเรื่อยๆนะครับแรงอัดมากขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันอั้นมากนะครับน้ำมันจะเดนออกนะครับ กันปั๊มพังนะครับ นะครับ ถ้าอั้นมากน้ำมันจะเดนทิ้งนะครับกันปั๊มเสียหาย เครื่องไม่ต้องเร่งเยอะนะครับเพราะเขาบอกว่า รอบต่ำ pressure สูงนะครับปั๊มฉีดยา ครับ เนี่ย สวยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ น้ำก็จะกลับแล้วครับ มายกน้ำก็เรียกตัวทิ้งหมดนะครับ สวัสดีครับ